กลับแล้วครับขบวนห้าสามหกนะครับ วิ่งมาทางขึ้นนะครับเพราะว่าอีกแปดนาที สี่หนึ่งแปดจะเข้าบ้านแฮดนะครับ ขบวนห้าสามหกวันนี้นี่ช้าอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่านาทีนะครับ โอ้ ไปอย่างไวนะครับขบวนห้าสามหก